สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะคุณครูวราพรทองเพชรนะคะ มาในรายวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องการกรองนะคะ มาศึกษากันได้เลยค่ะ นักเรียนต้องสามารถอธิบายและเปรียบเทียบการแยกสารผสมโดยการหยิบออก การร่อน การใช้แม่เหล็กดูด การรินออก การกรอง และการตกตะกอนโดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ รวมทั้งระบุวิธีแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน เกี่ยวกับการแยกสารได้นะคะ มาทบทวนกันก่อนนะคะ สารผสมที่รวมกันเป็นเนื้อเดียวตลอดอย่าลืมนะคะ เราเรียกว่า สารเนื้อเดียว ส่วนสารผสมที่รวมกันแล้วมันไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ สามารถจำแนกออกได้ว่ามีอะไรผสมกันบ้างนะคะ มองเห็นนะคะ เราเรียกว่าสารเนื้อผสมค่ะ วันนี้เรามาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการกรองกันนะคะ การกรองเป็นวิธีการแยกสารเนื้อผสมนะคะ ที่เป็นของแข็งผสมกับของเหลวนะคะ เมื่อของแข็งมีขนาดใหญ่กว่ารูพรุนของอุปกรณ์ในการกรองนะคะ และของแข็งนั้นต้องไม่รวมกับของเหลวนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการแยกก็คือ ตะแกรง ผ้าขาวบาง กระดาษกรอง วิธีการแยกก็คือ เทสารผสมผ่านอุปกรณ์ที่มีรูพรุนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การกรองน้ำกะทิค่ะ การกรองนะคะเป็นการแยกสารผสมนะคะที่มีของแข็งผสมอยู่กับของเหลว หรือใช้แยกสารแขวนลอยออกจากน้ำ วิธีการกรองนะคะ เทสารผสมนั้นผ่านอุปกรณ์ที่มีรูพรุน เช่น ผ้าขาวบาง กระดาษกรอง สำลี กระชอน จะทำให้อนุภาคของของแข็งที่มีขนาดใหญ่กว่ารูพรุนนะคะ ลอดผ่านรูพรุนไม่ได้นะคะ ส่วนน้ำหรือสารที่ละลายน้ำได้นะคะ จะมีขนาดเล็กจะสามารถลอดผ่านรูพรุนได้นะคะ จากภาพนี้เป็นการกรองด้วยกระดาษกรองนะคะ ซึ่งมีความละเอียดสูง เพราะฉะนั้นอนุภาคไหนที่มีความเล็กมากๆนะคะ นักเรียนควรเลือกใช้การกรองด้วยกระดาษกรองค่ะ การพับกระดาษกรองนะคะ มีเป็นการพับครึ่งนะคะ แล้วก็พับอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็ทำเป็นรูปกรวยนะคะ วางไว้บนกรวยอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตัวอย่างนะคะ การกรองโดยใช้ผ้ากรองนะคะ เป็นการกรองกากมะพร้าวออกจากน้ำนะคะ กรองกากกาแฟออกจากน้ำเช่นเดียวกันค่ะ เราศึกษาความรู้เสร็จแล้วนะคะ มาทำใบงานเรื่องการกรองค่ะ มีอยู่ 3 ข้อเหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนเติมคำว่าสารเนื้อเดียวหรือสารเนื้อผสมนะคะ แยกให้ออกว่าอันไหนเป็นสารเนื้อเดียวและอันไหนเป็นสารเนื้อผสมนะคะ ข้อ 2 ก็ยกตัวอย่างสารมานะคะ และข้อ 3 ก็เติมคำให้ถูกต้องนะคะ ลงในช่องว่างค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความมุ่งมั่นพยายามที่จะทำทุกอย่างให้สำเร็จนะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากโควิดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ